ที่ดินตรงนั้นเป็นของพ่อฉัน ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งไป
แต่ฉันจะเอา อยากได้เงินเยอะแค่ไหนก็บอกมาสิ
เป็นไรหรือเปล่าจ๊ะพ่อ
พ่อคิดถึงลูก
หนูก็นั่งอยู่นี่ไง ไม่ได้ไปไหนสักหน่อย มามากินข้าวกันดีกว่าหนูทำเสร็จแล้ว มามา อ่ะพ่อ นี่จ้ะพ่อ มีแต่ของที่พ่อชอบกินทั้งนั้นเลยนะ เป็นไงบ้างจ๊ะพ่อ อร่อยไหมหนูทำสุดฝีมือเลยนะ
อร่อย แต่ที่อร่อยที่สุดก็คือข้าวที่เราปลูกเองนี่แหละ
ก็จริง ว่าแต่พ่อข้าวไปขายมาเป็นไงบ้างจ๊ะ
เขามาข้าวไปวันก่อน เขายังให้ตังค์ไม่ครบเลย
ปกติเสียชัดเขาก็จ่ายตรงตลอด ทำไมรอบนี้ถึงจ่ายช้าล่ะ
ไม่ใช่เสียชาติหรอก พ่อเปลี่ยนเจ้าใหม่ เห็นว่าได้ราคาดีกว่า
พ่อดูดีแล้วใช่ไหมจ๊ะ ไว้ใจได้แน่นะ
แน่สิ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จ พ่อจะออกไปดูนาสักหน่อย
วันนี้พ่อไม่ต้องไปหรอก พักเถอะ เดี๋ยวฉันไปดูเอง ว่าจะแวะไปดูไอ้ทุยมันด้วย อ่ะ กินข้าวซะ ไข่ไหมพ่อ
นี่น่ะเหรอหนองชะอม
ใช่แล้วค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นรีสอร์ทที่ทางเรากว้านซื้อตามคำสั่งของคุณจุ๋มค่ะ
ยังมีที่ที่ยังไม่ได้ซื้อตามที่ฉันสั่งนี่
คือว่า พื้นที่ตรงนั้นมันไม่มีราคานะคะ
จะไม่มีราคาหรือยังไงก็ช่าง อะไรที่ฉันอยากได้ฉันก็ต้องได้
ค่ะ ทราบแล้วค่ะ ฉันจะรีบดำเนินการให้ทันทีค่ะ
ใจเย็นๆ เดี๋ยวตอนเย็นพาไปวิ่งเล่น
นี่ใช่ที่ดินของเปียกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ พวกคุณเป็นใคร
ฉันชื่อจุ๋มจะมาหาซื้อที่ดิน
ไม่ขาย
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด ฉันบอกให้หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุด เธอเป็นใครมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินใจแทนเจ้าของที่
เป็นลูก ฉันเป็นลูกสาวของพ่อเปียกค่ะ
งั้นเธอคงยังไม่รู้สินะว่าพ่อเธอยังส่งข้าวให้ฉันไม่ครบ บีมเอาเอกสารให้ผู้หญิงคนนี้ดูสิ
ได้ค่ะ
คุณนี่เองที่พ่อฉันไปขายข้าวให้ แล้วพ่อฉันไม่ค้างอะไรคุณไม่ทราบ มีแต่คุณนั่นแหละที่จ่ายค่าข้าวพ่อฉันไม่ครบ
เธอก็ลองอ่านดูสิ
ไหนพ่อบอก10 ตันไง สัญญานี่พวกคุณทำกันขึ้นมาเอง โดยที่พ่อฉันไม่รู้หรือเปล่า
ไม่เชื่อกันแล้วแต่เธอเดี๋ยวฉันไปหาพ่อเธอที่บ้านก็ได้
หยุดนะฉันไม่ให้ไป
ปอย
เดี๋ยวฉันจัดการเองค่ะคุณจุ๋ม
สวัสดีจ้ะลุง
อ้าวเจ๊จุ๋ม มาได้ยังไงเงินค่าข้าวไม่ฉันเหรอ
เปล่า ลุงยังให้ข้าวฉันไม่ครบเลยฉันจะให้เงินลุงได้ยังไง
ได้ไงฉันก็ส่งข้าวให้ครบ10 ตันแล้วนะ
10 ตันที่ไหน20 ตันต่างหากนี่เขียนอยู่ในสัญญานี่ไง
อะไรฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยนี่เจ๊โกงเหรอ
เอานะใจเย็นก่อนนะลุงฉันมีข้อเสนอให้ ถ้าลุงทำตามที่ฉันบอกลุงจะได้เงินค่าข้าวเพิ่มอีกเป็นฟ่อนเลยนะ
ทำอะไร
ปล่อยฉันนะ
หยุดโวยวายแล้วมานี่
นี่
โอ๊ยมานี่
ฉันบอกให้ปล่อย จะพาฉันมาที่นี่ทำไมฉันจะไปหาพ่อ
อย่างโง่ไปหน่อยเลยคือว่าไปแล้วจะทำอะไรได้เหรอรู้ไหมว่าคุณจุ๋มรวยขนาดไหน
แล้วยังไง คิดว่ารวยแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอ มีแต่คนที่เห็นแก่เงินเท่านั้นแหละที่คิดแบบนั้น ที่ดินตรงนั้นเป็นของพ่อฉัน ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งไป
แต่ฉันจะเอาอยากได้เงินเยอะแค่ไหนก็บอกมาสิ
ฉันไม่คิดเลย ว่าคนที่พ่อนั่งคิดถึงทุกวันจะเป็นแบบนี้ ทำไมแกถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะบีม
ไม่ขาย ที่ดินแปลงนี้ฉันจะเก็บไว้ลูกสาวฉัน
แล้วลุงจะมีเงินใช้หรอ ข้าวก็ส่งให้ฉันไม่ครบ ถ้าฉันฟ้องขึ้นมาลุงจะแย่เอานะ แค่ลุงขายที่ตรงนี้ให้ฉัน ฉันจะทำเป็นลืมๆไปซะ ตกลงไหม
ยังไงฉันก็ไม่ขาย
ฉันอุตส่าห์พูดดีๆด้วยแล้วนะ คอยดูเถอะฉันจะเอาที่ดินตรงนี้มาให้ได้
เมื่อไหร่จะกลับมาหาพ่อนะ บีม
แล้วไง ทำอย่างกับว่าฉันผิดคนเดียวที่ฉันทำอยู่ไม่ใช่เพราะฉันหาเงินมาให้พวกพี่ใช้หรอ
แต่แกขาดการติดต่อไปตั้งนาน ปล่อยให้ฉันกับพ่อเป็นห่วง พอกลับมาเจอหน้ากัน แกก็จะมายึดที่ของพ่อ แกเคยนึกถึงความรู้สึกของพ่อบ้างไหม
ฉันก็แค่ทำงานของฉัน ทำตามหน้าที่ของฉัน มันก็เท่านั้น
ในตอนที่หัวของแกมีแต่งานงาน ในหัวของพ่อมีแต่แก คิดถึงแต่แก ถ้าแกคิดถึงพ่อได้เท่ากับที่พ่อคิดถึงแกสักครึ่งหนึ่งก็คงดีสิ บีม กลับบ้านเราเถอะนะ พ่อรอแกอยู่
แต่ฉันทำงานกับคุณจุ๋ม ฉันได้เงินเยอะกว่านะ ไม่ต้องมาทนทำนาเลี้ยงควายลำบากลำบนแบบพี่ด้วย
งั้นระหว่างเงินกับพ่อ แกเลือกอะไร
บีม เธอเตรียมทำแผนยึดที่ดินตะเปียกได้เลย อ้าวยืนนิ่งทำไมฉันบอกให้ไปจัดการไงล่ะ
ฉันไม่ทำค่ะ
อะไรของเธอ
ฉันขอลาออกค่ะ
นี่เธอลืมหรือไงว่าใครเป็นคนให้งานให้เงินกับเธอ
ทุกอย่างที่คุณจุ๋มเคยให้ฉัน ฉันจะเอาคืนให้หมดค่ะ แต่ฉันจะไม่ยอม ให้คุณเอาที่ดินของพ่อฉันไป
แกกล้าแข่งข้อกับฉันเหรอ
กล้าสิคะ เพราะฉันมีหลักฐานที่คุณไปโกงชาวบ้านมา คอยดูสิคะ ว่าฉันจะทำอะไรได้บ้าง นี่ค่ะ ของคุณ
คิดว่าเรื่องจะจบง่ายๆเหรอฉันไม่ยอมหรอกไปไปเลยไป บีมกลับมาก่อนฉันขับรถไม่เป็นแล้วฉันจะกลับยังไงบีม ฉันจะกลับยังไงเนี่ยโอ๊ยทำยังไงเนี่ยเฮ้ยบีมบีม
พ่อ
หนูพาลูกสาวอีกคนนึงมาหาแล้วนะ หายคิดถึงหรือยัง
ไปพ่อนั่งก่อนจ้ะ
เป็นไงมั่งลูก สบายดีไหมพ่อคิดถึงหนูนะ
หนูสบายดีจ้ะ หนูขอโทษนะพ่อ ที่ไม่กลับมาหาพ่อ ไม่เป็นห่วงพ่อบ้างเลย
ไม่เป็นไร พ่อไม่เคยโกรธเลยไม่ต้องขอโทษนะ
แต่ว่า เรื่องค่าข้าวที่เราโดนโกง เราจะทำไงกันดีอะ
ไม่ต้องห่วงหรอก คุณจุ๋มเขาทำเรื่องไม่ดีกับคนอื่นไว้เยอะ ฉันเก็บหลักฐานไว้หมดแล้ว เดี๋ยวเราไปแจ้งความกัน
ขอบใจแกมากนะบีมที่คิดได้ และไม่ช่วยป้าคนนั้น ทำเรื่องไม่ดีกับครอบครัวเรา
ถึงฉันจะเคยหลงผิด แต่สำหรับฉัน ครอบครัวสำคัญที่สุดอยู่แล้ว
ดีมากอย่าทำอีกล่ะดิฉันเป็นห่วง
จ้า
โหแล้วจะกอดอะไรนักหนา
กอดอีกกอดอีก
โอ๊ย ทำไมคนอย่างฉันจะต้องมาเดินกลับด้วยล่ะเนี่ย ไอ้รองเท้าไม่รักดี มองอะไรมันด่าอยู่ ทำไมจะทำไมฉัน อย่านะอย่าเข้ามานะ ออกไปออกไป ออกไปควายบ้าออกไป ใครก็ได้อยู่ตรงนี้ช่วยฉันทีควายขวิดฉันโอ้ยชีวิตคนจน
นกกระปูดร้องรำทำเพลงอึ่งอ่างบรรเลงกีตาร์ตัวโปรด กิ้งก่าคว้าไมโครโฟนเปล่งเสียงตะโกนกึกก้องทั่วป่า